คิดถึงบรรยากาศรถซิ่งแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ 9TS นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนาม Bira Circuit นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางสนามก็ไม่ได้มีการแข่งขันอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่ามีให้เปิดวิ่งซ้อมนะครับวิ่งเล่นกันนะครับ และวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้า New Toyota GR86 นั่นเองนะครับผม ซึ่งคันสีขาวที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็นตัว Cup Car นะครับ ซึ่งความพิเศษของ Cup Car เนี่ยจะต่างจากรุ่นทั่วไปนั่นก็คือเขามีนะครับ roll bar มาให้ 6 จุดจากทางโรงงานนะครับ และเป็นตัวพิเศษของ Cup Car เนี่ยก็คือตัว oil cooler นะครับที่อยู่ด้านหน้ารถเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ และวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับได้มาเที่ยวเล่นนะครับมาดูรถเจ้า GR86 เนี่ยที่ติดตั้งนะครับในส่วนของของแต่งนะครับของ Hardrace นะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ฟังนะครับผมซึ่ง GR86 คันนี้นะครับที่เป็นรุ่น Cup Car เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเครื่องเดิมไฟเดิมนะครับไม่ได้มีการ modify อะไรทั้งสิ้นนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ แต่มีการติดตั้งนะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับที่เป็นขนาด 17 นิ้วนะครับรัดกับยาง Bridgestone RE 71 RS นะครับแล้วก็มีกรองอากาศของ Group M นะครับผมแล้วก็มีท่อ 1 ใบ แล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าเกิดใครสังเกตนะครับคันสีขาวที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยก็ได้มีการติดตั้งในส่วนของ Hardrace นะครับจากทาง TS Motorsport เต็มลำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกนกด้านหน้าปีกนกด้านหลังนะครับลูกหมากกันโคลงหน้าลูกหมากกันโคลงหลังนะครับเหล็กกันโคลงหน้าเหล็กกันโคลงหลังนะครับตัวยึดเฟืองท้ายนะครับแล้วก็มีในส่วนของยางแท่นเครื่องนะครับบูชยางเกียร์แล้วก็ลูกหมาก low center นะครับซึ่งใส่เยอะขนาดนี้นะครับกับตัวรถเจ้า GR86 มาอยู่ในสนามพีระนะครับผมเนี่ยก็อยากรู้ว่าถ้าเกิดเจ้า GR86 เนี่ยติดตั้ง Hardrace นะครับกับของแต่งที่ผมพูดไปเนี่ยมาทำเวลากันเนี่ยอยากรู้ว่าเวลาต่อรอบเนี่ยที่ดีที่สุดเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เราไม่ได้จับเล่นๆนะครับ เรามีเครื่องมือนะครับช่วยในการจับเวลานะครับที่ได้มาตรฐานระดับทั่วโลกที่เขานิยมใช้กันเลยนะครับ นั่นก็คือ Q-Star นั่นเองนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าพอติดตั้ง Hardrace นะครับ แล้วก็ของแต่งที่ผมพูดไปเนี่ยเวลาต่อรอบเนี่ยที่ออกมาจะดีขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันครับกับเจ้า GR86 วิ่งสนามพีระครับผม ตอนนี้นะครับเจ้า GR ก็วิ่งทำเวลาได้ดีที่สุดก็อยู่ที่มือผมแล้วนะครับจับเครื่องมือ Q-Star นั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับตอนนี้เวลาที่ดีที่สุดก็คือ1นาที10นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเจ้า GR86 เนี่ยพอติดตั้งกับสินค้า Hardrace แล้วไม่น่าเชื่อว่ารถเนี่ยจะทำเวลาออกมาได้ดีขนาดนี้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้เจ้า GR86 วิ่งสนามพีระนะครับต้องบอกเลยว่าวิ่งทั้งวันเนี่ยเราได้เวลาที่ดีที่สุดนั่นก็คือ1นาที10ก็เป็นอะไรที่น่าตกใจนะครับกับการติดตั้งช่วงล่างนะครับของแต่งต่างๆที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เครื่องเดิมไฟเดิมนะครับเป็นตัว cup car นะครับผมก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับสินค้า Hardrace ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ TS Motorsport ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ